สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนคณิตศาสตร์ by คุณครู Tanyong ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะนำคณิตศาสตร์เรื่องอะไรมาสอนนักเรียนนะคะ พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกเลขจำนวน 3 หลักค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยค่ะโจทย์นะคะให้มา 113 บวกด้วย 356 บวกด้วย 55 เท่ากับเท่าไหร่ เป็นตัวเลข 3 จำนวนนะคะ แล้วคุณครูก็เอาตัวเลขทั้ง 3 ตัวนะคะ มาเขียนเป็นการบวกแนวตั้งนะคะ ด้วย 133 บวกด้วย 356 บวกด้วย 55 เท่ากับเท่าไหร่นะคะมาดูกันเลยค่ะเราจะบวกจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ บวก 3 ตัวเลยมาดูกันค่ะ 3 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ใช่ไหมคะ 9 บวก 5 เป็น 14 นะคะ ใส่ 4 ทด 1 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ 1 บวก 5 ได้ 6 นะคะ 6 บวก 5 ได้ 11 นะคะ 11 บวกตัวทดอีก 1 นะคะ เลยเป็น 12 นะคะ ใส่ 2 ทด 1 นะคะอ้าวต่อไปค่ะ 1 บวก 3 นะคะ เป็น 4 ใช่ไหมคะ บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 ค่ะ ใส่ 5 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่า 524 นั่นเองค่ะ
I know I would be nothing without you.
สำหรับเอกสารใบงานนะคะคุณครูจะส่งให้นักเรียนทางห้องแชทและกลุ่มไลน์ของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เย้
Nothing without you.